สวัสดีครับ ผมหนุ่ยครับจากร้านหนุ่ยปลาเผา วันนี้จะมาขอนำเสนอเมี่ยงปลาเผาครับ วัตถุดิบก็จะมีกระเทียม ขิง พริกแดง น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำปลา แล้วก็มะขามเปียกนะครับผม แล้วเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วย ใส่กระเทียม แล้วก็พริกแดง ขิง มะขามเปียก แล้วก็อันนี้ลงมาก่อนน้ำตาลปี๊บนะครับ ลงใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาลทรายใส่หยิบเลยลองดูครับ แล้วก็ผักตามชอบ บางคนก็ไม่ชอบผักไอ้นี่ผักชี บางคนก็ไม่ชอบผักแพรวอย่างนี้ครับ เขาจะหยิบเสร็จใส่ได้เลยครับเนี่ยใส่เลยแล้วส่วน
อะไรบ้างนะอันนี้ผักแพรว
เครื่องเคียง อันนั้นผักแพรวครับผม แล้วก็มีเครื่องเคียง ที่นี่จะให้อร่อย
ครับ
ต้องใช้มือ
อ๋อ
ต้องใช้มือ
สุดยอดไปเลย
ครับ
ใช้มือนะฮะ ใช้มือหยิบเลยนะ
หยิบเลยครับใช้มือหยิบอย่างนี้
หยิบได้เลยนะ
ชอบอันไหนก็หยิบหยิบไปอย่างเล็กๆน้อยๆครับ
แซ่บกระดอกกระเดีย
แซ่บกระดอกกระเดี้ย
ขอบคุณครับ <laughs>
ครับ
และสุดท้ายก็ขอฝาก เมี่ยงปลาเผาหนองคายสำหรับนักท่องเที่ยว ที่มาหนองคายนะครับ อย่าลืมนะครับ มาหนองคายให้แวะมาทานเมี่ยงปลาเผานะครับผม ถ้ายังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมใครที่มาหนองคาย อย่าลืมแวะมาทานเมี่ยงปลาเผาของดี อาหารดีของเมืองหนองคายนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ